สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแกงอ่อมกบหรือแกงแคกบบ้านผม แต่แกงแคกบของผมเครื่องไม่ครบ เลยจะต้องเป็นประมาณแบบอ่อมกบแบบแนวแนวอีสานเลยครับ เนี่ยนี่มีได้กบมาสองตัวตลาดไปตลาดมาเขาย่างแล้ว ต้องใช้แบบกบอย่างนี้จะได้ไม่คาวครับ มาครับเดี๋ยวผมมา อ๋อลืม ก็จะมีผักก็มีถั่วมีพริก พริกกะเหรี่ยง นะครับมีใบมะระขี้นก แล้วก็ ชม <laughs> แล้วก็ถั่วครับ แล้วก็ต้นหอม ตอนแรกก็จะใส่มะเขือแต่ลืม ไปซื้อ ก็เลยมีอยู่แค่นี้ครับผักก็ใส่แค่นี้พอครับผม นี่ ก็มีนะครับตะไคร้หอมแดงหอมขาวข่า ใบมะกรูดพริกแห้งกะปิ ต้องใส่ปลาร้าหรือจะน้ำปลาร้าหยอดไหนก็ได้ครับ ตอนนี้กบผมจะใช้การ ฉีกแล้วนะครับผมจะไม่ สับฉีกแล้วเลาะเอากระดูกกบออกก่อนครับผม ผมจะใช้วิธีฉีกครับแกะเอานี้ครับ แกะเอาเนื้อเอากระดูกออกผมจะไม่สับเพราะถ้าสับแล้วกระดูกมันจะติดด้วยเนื้อกบกระดูกเขาแข็ง แล้วมันจะกินไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ <laughs> กบก็มันเป็นกบย่างซื้อมาจากตลาดครับ เวลากบย่างแล้วมาทำนี้มันจะไม่คาว เนี่ยขาใหญ่ๆเลยครับ แต่ตัวนี้เป็นสองตัวที่ซื้อมา 70 บาท แล้วก็เลาะเอาแต่เนื้อครับ กระดูกเขาทิ้งเลยเพราะกระดูกเขาแข็ง กินไม่แซ่บ แข็งไหมได้ยินเสียงไหม ถ้าเป็นกบนานี่อร่อยมากเลยแต่นี่เป็นกบเลี้ยงครับ แต่วันนี้อยากกินก็เลยซื้อมา ดูว่ากระดูกเขาใหญ่มากถ้าสับนี่ กินไม่แซ่บแน่นอน ต้องเลาะแบบนี้ครับ เลาะเอาเนื้อเขาอย่างเดียว อันนี้เป็นพวกไขมัน เนื้อเอาทิ้งไปครับข้างใน ส่วนหัวมันก็จะเอาแต่เนื้อครับ นี่ก็ทิ้งไปครับไม่เอา วางแข็งหม้อไปเลยนะหม้อเดียวโอ้โหหม้อใหญ่แล้ว เนื้อขาใหญ่เลย ทำภัตตาคารนะครับจะเอาแต่เนื้อขานี่ครับทอดกระเทียมพริกไทย ตัวส่วนตัวก็ไม่เอาเอาแต่ขา ทิ้งไป ไขมันทั้งนั้น ฉีกไปเลยครับ ไม่ต้องสับเนี่ย เนื้อกบอยู่นี่แล้ว ครับ ทิ้งไว้ในส่วนนี้ นี่เนื้อกบ โอ้โห สองตัวได้เยอะนะเนี่ย ผมจานไม่รู้เลย เฮ้ย อันนี้ก็เอาเป็นน้ำซุป อื้อหือ นึกว่าได้น้อยๆ เยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาโขลกพริกแกง นี่ครับ พริกแกงของเรา แล้วก็กะปินี่จะใส่ทีหลัง ฝากไว้ตรงกบก่อน แล้วก็หอมแดงเอาออกครับ ยังไม่โขลกครับ เดี๋ยวใส่ทีหลัง ฝากไว้ก่อน ถ้าใส่หอมแดงตอนนี้เดี๋ยวจะร้องไห้เลย ตำน้ำพริกเลยครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ครกใหม่สากเก่ามาแล้วครับ ตำก่อนนะครับ สนั่นหวั่นไหวนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ หอมแดงเราใส่เข้าไปเลย กะปิก็ใส่เข้าไปเลยครับ ไปพร้อมกันเลย นะครับ แค่นี้มา โอ้โห สนั่นหวั่นไหว เสร็จเรียบร้อย พริกแกง เดี๋ยวไปรวนกบกัน อุ้ย คั่วพริกนะครับ เดี๋ยว เหมือนกันเดิมครับ เอาให้มันหอม แล้วก็เอากบลง หม้อน้อยๆ ครับ หม้อน้อยๆ ถ้วยน้อยๆ หอมนะครับ กบของเราใส่ลงไป หอมมากเลยนะเนี่ย กบสองตัวอย่างยักษ์ นี่ก็น้ำล้างครกครับ สักหน่อยกัน ใส่ไปเลยครับ เสริมอีกสักหน่อย บีบไป แล้วก็รอเดือดครับ ปิดฝาซะหน่อยครับ จะได้เดือดเร็วๆ น้ำบอกแดง น้ำบอกแดง โอ้โห เห็นไหมครับ เริ่มเดือดแล้ว คนซะหน่อยครับ งานนี้ก็จะมีถึงชิมแล้วครับผม เดือดแล้วชิมได้ กบก็สุกย่างมาแล้วครับ ดู ขาดเหลืออะไรจะได้เติมเข้าไปครับ นี่ครับ ไม่ต้องคิดมาก แจ๋วเลย <laughs> ปรุงรส เราไม่ลืมกัน ใส่เข้าไป แล้วก็สักนิด ที่ตำพริกไม่ได้ใส่เกลือครับ ใส่แต่กะปิเข้าไป น้ำเปร่า เอ้ย น้ำปลา โคเล โคเลครับ แล้วก็ซิมเบิ่ง นะฮะ นี่ก็ นี่ครับ ใส่ไปเลย มีลูกโดดด้วย โอ้โห อันนี้ ใบมะระขี้นก ถั่วฝักยาว ลูกโดด ต้นหอม ชะอม ผักข่า ผักข่า โอ้ กลิ่นมันมาเลย พูดถึงผักข่า ผักข่า จะอร่อยเลย น่าจะหยอดอันนี้เข้าไปหน่อย นิด อ่ะ หน่อย อ่อม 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 อ่อมอีหลี อีกซิมหนึ่ง ซิมเบิ่ง โอ้โห นัวคัก พอ แจ๋วเลย สุกแล้วครับ ผักมันสุกง่าย ตักใส่ถ้วยโลด ถ้วยปากบานหรือถ้วยปากแคบดี อันนี้แล้วกัน โอ้ จะกินเบิดดิคนเดียว โอ้ กินคนเดียวไม่มีใครช่วยกินอีกแล้ว เป็นตาแซ่บกับข้าวเหนียว มาครับ โห ร้อนๆ นี่เรียบร้อย อ่อมกบ มา เดี๋ยวมานั่งกินกัน มาครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ กบ อ่อมกบ เรียบร้อย ชิมหน่อยสิ แซ่บๆ เลยดูดิ เอานี้เลย เอาขานี่นะ เนื้อขา ขมใบมะระที่นก อำลำ อำลำ แซ่บๆ นี่ขาอ่อน มีลูกโดดด้วย โอ้ มีชะอม กลมกล่อม จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย ตักผักไม่ขึ้น เอาละ เดี๋ยวขากบ โอ้โห ดูกบ อร่อยเนี่ย นานมากแล้วไม่ได้กิน อ่อมกบหรือแกงแคกบ ถ้าบ้านผมก็จะแกงแคกบ แต่แกงแคมันก็ต้องใส่ข้าวคั่วเลยครับ เครื่องจะเยอะกว่านี้ ใส่มะแขวนนะครับ ตกลงอร่อยหรือหิวข้าว อร่อยนะครับ กินข้าวด้วย กินแล้วอ่ะ เรื่อง ทั้งหิวข้าวทั้งอร่อย แต่วันนี้จะกินหมดหม้อแน่ๆ เลยคนเดียวนะ นะครับ ผักชะอม ว้า นะครับ นี่ขากบ เนื้อน่อง เนื้อน่อง เนื้อขา ที่แกะเมื่อกี้ ลูกโดด เนื้อขา อร่อยจริงครับ จะได้เป็นกบเลี้ยงไม่ใช่กบนา ถ้าเป็นกบเลี้ยงนะ จะเอาอะไร อร่อย นี่ครับ โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งน่องครับ ขาอ่อน ข่าเนี่ยมันเสริมเผ็ดร้อนหอมมาก มันจะป่าที่อยากกิน อร่อยจริง แซ่บมากเลย กินข้าวหมดไปเยอะเลยเนี่ย ข้าวคนนี้เต็มเลย กินหมดเลย นะครับ เสียงลมแรงมากข้างนอก ต้นดอกไคนา ลมกระจายเลย ลมดีมาก แต่ไม่เข้าบ้าน เจอลูกโดดไปหลายเม็ดแล้วเนี่ย เผ็ด อร่อยจริงครับวันนี้ นี่อ่อมกบ กินเกลี้ยงละวันนี้ ยอด กินน้ำเย็น ไปเอาน้ำเย็น โอ้โห วันนี้อร่อยมากครับ แกงอ่อมกบ อื้อหือ อร่อยทุกวัน ของอร่อยอยู่ที่คนชอบ ของลำอยู่ที่คนมัก ว่า โอ้โห กินข้าวเหนียว มาถ้วยอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเล็กนะครับ ใหญ่นะครับเนี่ย ข้าวเหนียวเต็มเลย แกง โอ้โห โอ้ นี่ก็สาหร่ายพวงองุ่น กินไม่หมด สาหร่ายพวงองุ่นที่ซื้อมาถ้าล้างน้ำแล้วต้องกินให้หมด ไม่งั้นเขาเสียตาย โดนน้ำจืดแล้วตาย น้ำกระบอกแดงมันก็ยังอยู่ โอ้ย วันนี้อร่อยมาก เสียดายไม่ใช่กบนา ถ้าเป็นกบนาแซ่บยิ่งกว่านี้ มันหอมมันขม ใบมะระขี้นกหน่อยๆ แซ่บ นี่ครับ นี่ก็มาถึงตอนปลายนะครับ แล้วก็จะกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามชมกันไปนานๆ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ ซับสไครบ์เยอะๆ นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แกงอ่อมกบ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคั่วแคกบทางเหนือให้กินให้ดูครับ แกงแคกบ ตอนแรกว่าจะทำแกงแคกบอะ ลืมไปเครื่องไม่ครบ หาไม่ได้ เลยกลายเป็นอ่อมกบไปก่อนครับผม สวัสดีครับ